สวัสดีค่ะทุกคน เกดอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ วันที่เกดได้ไปสักการะเคารพ ที่วัดถ้ำเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 12 13 14 กุมภาพันธ์ เกดอยากจะมาบอกเล่าถึงภาวะที่มันได้เกิดขึ้น ในขณะที่เกดได้นั่งสวดมนต์แล้วก็บอกกล่าวอธิษฐานจิต ต่อองค์พระพุทธรูปที่วัดถ้ำเมืองนะ เกดอยากจะบอกว่าเป็นสถานที่สองของเกดที่ได้สัมผัสพลังงานแห่งบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ณ ตอนนั้นที่เกดนั่งสวดมนต์แล้วก็ได้อธิษฐานจิต ต่อหน้าพระพุทธรูปหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวด ณ วัดถ้ำเมืองนะ ที่นั่นมีพลังงานแรงมากๆ เป็นพลังงานแห่งบารมีแรงมากค่ะทุกคน ถ้าใครสัมผัสได้และเข้าถึงพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในวัดถ้ำเมืองนะ ในขณะที่เกดได้นั่งสวดมนต์อธิษฐาน มีพลังงานตรงมาที่ลำตัวเกด ลำตัวเกดเนี่ยแข็ง แข็งแบบกระดุกกระดิกไม่ได้ รู้เลยว่าพลังงานมารอบข้าง มาข้างหน้าข้างหลังด้านข้างนะคะ มาที่ตัวเรา ทำให้ตัวแข็ง ตัวแข็งจนมีความรู้สึกว่าตัวจะลอยขึ้น ปากก็ตอนแรกก็สวดมนต์ได้จนนิ่งไป ก็ได้แต่พูดในใจนะคะ นั่นคือพลังงานแห่งพระอรหันต์ พลังงานแห่งมหาเมตตา พลังงานแห่งคุณงามความดี ที่มีบุญบารมีมากที่วัดถ้ำเมืองนะแห่งนี้ เกดสัมผัสได้นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ก็คือพลังงานเดียวกันเลยนะคะ นี่คือแหล่งที่สอง สถานที่ที่สองนะคะ ที่เกดได้สัมผัสได้ถึงพลังบารมีนั่นเอง หลังจากที่เกดได้ จบคำอธิษฐานบอกกล่าวนะคะ เกตก็ได้กราบ3ครั้งแล้วก็รีบนะคะ รีบกลับไปที่พัก เพราะน้องสาวแล้วก็ลูกชายรออยู่ข้างล่าง เรามาตอนเย็นแล้วก็มีเวลาไม่มาก หลังจากที่เกตได้ขึ้นรถไปนะคะ ปรากฏว่าตัวนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือตัวเบามาก ตัวเย็น เหมือนได้ชีวิตใหม่ เหมือนอะไรที่มันหนักอึ้งที่เราได้อธิษฐานบอกกล่าวไป เหมือนท่านนำออกนะคะ บารมีของท่านนำสิ่งความทุกข์ ความค้างคาใจ ความทุกอย่างที่เราได้เอ่ยบอกกล่าวท่านหลุดออกไป โล่งเบาสบายเย็น เหมือนได้กายใหม่ใจใหม่นะคะ นั่นคือภาวะแห่งที่เราได้รับจากวัดถ้ำเมืองนะ หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า หลวงปู่ทวด พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ที่อยู่วัดถ้ำเมืองนะนะคะ ภาวะนั้นมันเกิดขึ้นกับเกตไม่ใช่ครั้งเดียว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันนั่นคือพลังงานแห่งความเมตตา พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเย็นนะคะ จะเย็นแล้วก็ทำให้กายใจเราเบาเหมือนได้เกิดใหม่ในร่างเดิมนั่นเอง นั่นแสดงว่าสถานที่ตรงนั้นมีพลังงานเยอะมากนะคะ พลังงานแห่งพลังงานจิตของเรา พลังงานแห่งความรักความศรัทธาอันบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ใครที่มีโอกาสได้ไปเชียงใหม่ หรือมีความตั้งใจอยากจะไปที่วัดถ้ำเมืองนะนะคะ สามารถไปบอกกล่าวความทุกข์ความโศกนะคะ ให้หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทวดได้รับฟังได้ ท่านช่วยได้จริงๆนะคะ หลังจากที่เกดกลับมาเกดก็ท่านก็ช่วยให้เกดได้ถูกนะคะ ถูกรางวัลอีกนะคะ แต่ไม่ได้เยอะ แต่ก็ท่านช่วยจริงๆ เพราะเราได้ปิดร้าน รายได้เราก็ไม่มีตรงนั้น แล้วท่านก็มาช่วยเรา แล้วบารมีท่านนะคะ ใครที่ระลึกหรือศรัทธาท่านนะคะ ท่านบารมีท่านจะถึงเราทันที วันที่เกดได้เขียนหวยตอนแรกเกดจะไม่ได้เขียนตัวที่ตั้งใจครั้งแรกนะคะ เมื่อพอเราเขียนจะไปเขียนอีกตัวหนึ่งแต่เหมือนมีนะคะ เหมือนมีใครบางคนจับมือเกดเขียนเลข 17 นั่นก็คือทะเบียนรถของน้องสาวที่พาไปวันนั้นนะคะ เหมือนมีคนจับมือเขียนสัมผัสได้จริงๆนะคะ ก็เลยถูกจริงๆ แล้วเกดก็เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ดู่นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะไปอยากจะนำว่าขอให้ระลึกถึงด้วยความศรัทธาจริง แล้วขอให้ท่านนำพาเราไปที่วัดถ้ำเมืองนะ แล้วถ้ามีบุญวาสนาร่วมกันท่านจะนำพาเราไปค่ะทุกคน เกดก็ใช้วิธีนี้ เกดไม่เชื่อว่าการอธิษฐานของเกดเพียงไม่ถึงอาทิตย์เกดจะได้ไป นั่นเป็นเพราะบารมีอันแรงกล้าของท่านนะคะ โทรจิตนะคะ พลังจิตของพวกเรานะคะ อยู่ในตัวเราทุกคน นั่นคือพลังวิเศษนั่นเองที่เรารู้กัน ขอให้ทุกคนจงมีพลังศรัทธาในสิ่งที่เราเคารพบูชานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกดนำมาบอกต่อทุกๆคน เพราะอยากจะให้ทุกคนได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของวิญญาณของตัวเอง ในเรื่องของการทำสมาธิ เวลาที่เราทำงานอธิษฐานจิตอยู่ที่ร้านเรื่องงานเรื่องเงิน เราจะได้มีสติตั้งมั่น สมาธิตั้งมั่น แล้วอธิษฐานได้ผลจริงค่ะทุกคนนะคะ สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เกดได้นำมาบอกกล่าวเป็นความสัตย์ เป็นความสัตย์อันแท้จริง ไม่ได้บิดเบียนประการใดนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการนั่งสมาธิสวดมนต์อธิษฐานจิต แล้วชีวิตของเราจะราบรื่นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ